จากพันเหรียญสู่ สี่พันสองร้อย เหรียญด้วย สาม วิชา ผมก็ทำเงินได้แล้ว ตอนแรกคุยกับโค้ชเจมว่าขอ ยี่สิบ ล้าน แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วจะเอาร้อยแล้ว เพราะวิชามันแม่น เบนซ์ครับทำธุรกิจส่วนตัวครับ ชอบแล้วก็ศึกษาก็คิดว่าน่าจะเป็นวิชาที่หาเงินได้เร็ว ตอนแรกคุยกับโค้ชเจมว่าขอ ยี่สิบ ล้าน แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วจะเอาร้อยแล้ว เพราะวิชามันแม่น ผมใช้ สาม วิชานะ กับโค้ชเจมตอนนี้คือมี Market Structure Fibo Fan แล้วก็ Demand Supply Zone ผมใช้แค่ สาม วิชานี้ก็ทำเงินได้แล้ว จากพันเหรียญสู่ สี่พันสองร้อย เหรียญ โค้ชเจมก็ถามผมคำแรกเหมือนกันคำถามนี้ เอาตรงๆเลย วาสนา <laughs> แต่จริงๆเราดูคลิปแทบจะทุกคลิปก่อนที่จะตัดสินใจเรียนโค้ชเจมพูดอะไร mindset เป็นยังไง เขาแบบแนะนำความรู้ อันนี้อันนี้ผมพูดจริงๆ ทุกวันอาทิตย์เนาะโค้ชเจมก็จะมาสอนพอฟังเสร็จแล้วเฮ้ยมันใช้ได้เลยเรียน ทุกนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะ ตื่นเต้นที่จะได้มาเรียน <laughs> เหมือนเด็กเลย จริงๆ ผมเรียนครั้งที่ สาม ผมก็ทำเงินได้แล้ว สาม สัปดาห์ สาม สัปดาห์นี่กดแค่ สาม ครั้งเองนะ สัปดาห์ละครั้ง ก็ต้องซื้อฟอสเงินสดจากการเทรด โดยที่ไม่ใช้เงินจากอย่างอื่นนะ ต้องเทรดด้วยนะ มาให้โค้ชเจมหน่อย